เรื่องดังต่อไปนี้ไม่พูดไม่ได้ เพราะในโลกออนไลน์ถูกแชร์ถูกพูดถึงเป็นประเด็นดราม่ามากเลยนะคะ เรียกว่าจับตามองกันเลยค่ะ ว่าตอนนี้สัมพันธ์ระหว่างคุณนายณภัทรและน้องใบเฟิร์นไปสะดุดอะไรยังไงไม่ทราบค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีตาดีมือดีไปเห็นค่ะว่าแม่หมูนะคะ อันฟอลโล่ ไอ จี หรือเลิกติดตามน้องน้องสาวใบเฟิร์นเนี่ยค่ะทำให้ชาวเน็ตเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อทีมข่าวได้สอบถามไปยังแม่หมูนะคะ ถึงสาเหตุที่ อันฟอลโล่ น้องใบเฟิร์น แม่หมูก็ให้คำตอบว่าคาดว่าจะเป็นเพราะเกิดจากระบบรวน และไม่ได้เป็นคน อันฟอลโล่ ไอ จี ใบเฟิร์นเองจริงๆ แถมยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แม่หมูพิมพกานะคะ ก็ยังโพสต์ภาพนั่งกินข้าวคนเดียว อย่างเหงาๆในช่วงหัวค่ำตอกย้ำไปอีกค่ะ และสำคัญคือยังมีตาดีไปเห็นว่าแม่หมูก็ อันฟอลโล่ ไอ จี ลูกชายนายณภัทรเช่นเดียวกันค่ะ แต่อัปเดตล่าสุดนะคะ มีคนสังเกตเห็นว่านอกจากที่แม่หมูจะเลิกติดตาม ไอ จี น้องใบเฟิร์นแล้วก็ลูกชายแล้วนะคะ นายณภัทรก็ดูเหมือนว่านี่แหละค่ะ อันฟอลโล่ ไอ จี คุณแม่เช่นเดียวกันทำเอาชาวเน็ตสงสัยหนักว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะนายและแม่หมูเป็นคู่แม่ลูกที่สนิทกันอย่างมากเลยค่ะ อีกทั้งก่อนหน้านี้แม่หมูก็มักจะเอ่ยปากชมน้องใบเฟิร์นอยู่ตลอดเวลาและเสมอมา เอาเป็นว่าเรื่องราวนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต้องติดตามรอคำตอบจากปากเจ้าตัวทั้งสามคนนั่นคือดีที่สุดค่ะ